Hello Learning English by Teacher จ๋า วันนี้เรามาทบทวนเรื่อง Possessive Adjective กันนะคะ Possessive Adjective คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าของสิ่งนั้นเป็นของใคร ใช้นำหน้าคำนามเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนั้นค่ะ ตัวอย่างเช่น พ่อของฉัน my father แมวของคุณ your cat รถของเขา his car รองเท้าของเธอ her shoes Possessive adjective คำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ จะมีคำว่า my ของฉัน his ของเขา her ของเธอ your ของคุณ our ของพวกเรา their ของพวกเขา its ของมัน ประโยคตัวอย่างนะคะ He is my father. เขาคือพ่อของฉัน It is your cat. มันคือแมวของคุณ This is his car. นี่คือรถของเขา These are her shoes. นี่คือรองเท้าของเธอ It is their house. นี่คือบ้านของพวกเขา Thank you very much. Good morning student. สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนดูคลิปต้นคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้เรายังคงเรียนเรื่องของคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของอยู่นะคะ เราจะมาเรียนในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบห้า หนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบห้า นะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกิจกรรมในข้อที่ สาม กันค่ะ กิจกรรมในข้อที่ สาม นะคะ เขาให้ read and match read ให้อ่าน and match ก็คือให้จับคู่นะคะ อ่านและจับคู่ค่ะ ประโยคนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ของนักเรียนนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ หก ประโยคนะคะ และประโยคทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมี หก ประโยคเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูประโยคที่หนึ่งนะคะ เป็นประโยคตัวอย่างนะคะ ประโยคที่หนึ่ง เขาบอกว่า I'm Kelly I'm Kelly ฉันชื่อ Kelly มาดูประโยคที่สองนะคะ This is my friend. This is my friend. นี่คือ friend คือเพื่อน my ของฉันนะคะคำว่า my นะคะ เป็นคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ แปลว่าของฉันนะคะ This is my friend นี่คือเพื่อนของฉันนะคะ ประโยคที่สามค่ะ This is my teacher. This is my teacher. นี่คือ this is นะคะ teacher คือครู ครูของ my my เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แปลว่าของฉัน นี่คือครูของฉัน ประโยคที่สี่ค่ะ We are brothers. We are brothers. พวกเราเป็นนะคะ ตัวนี้คือตัวย่อของคำว่า are ค่ะ พวกเราเป็น brothers ก็คือเป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นพี่ชายน้องชายนะคะ ประโยคที่ห้าค่ะ They are sister. They are sisters. They คือพวกเขา are เป็น sister พี่สาวและน้องสาวกันค่ะ และประโยคที่หกค่ะ You are friends. You are friends. คุณเป็นเพื่อนนะคะ คุณเป็นเพื่อน คุณคือเพื่อนก็ได้นะคะ friend คือเพื่อนค่ะ แล้วมาดูนะคะ ประโยคด้านขวามือกันบ้างนะคะ ประโยคในข้อ A ค่ะ เขาบอกว่า Their names are Anna and Maria. Their names name แปลว่าชื่อนะคะ เป็นคำนามค่ะ Their คำนี้แปลว่าพวกเขานะคะ เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ชื่อของพวกเขาคือ แอนนาและมาเวีย ประโยคในข้อ B นะคะ Your names are John and Helen. Your names name คือชื่อของ your your เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แปลว่าของคุณ ชื่อของคุณ คือ John และ Helen ประโยคในข้อ C นะคะ Our names are Frank and Tom. Our names are Frank and Tom. Name คือชื่อ ชื่อของ our our แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แปลว่าพวกเรา ชื่อของพวกเราคือ Frank และ Tom ประโยคในข้อ D นะคะ Her name is Miss Smith. Her name name ก็คือชื่อ ชื่อของ her her คือของเธอนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ her จะใช้แทนผู้หญิงนะคะ ชื่อ name ค่ะของ her ของเธอ คือ Miss Smith คือ Miss ก็คือนางสาวนะคะ คือนางสาวสมิธค่ะ ประโยคในข้อ E นะคะ My name is Kelly. My name is Kelly. Name คือชื่อ ของ my my ก็คือของฉัน ชื่อของฉันคือ is คือคือนะคะ Kelly ชื่อ Kelly นะคะ และประโยคในข้อ F ค่ะ His name is Tom. His name is Tom. ชื่อของ his his ก็คือของเขาที่เป็นผู้ชายนะคะ ชื่อของเขาคือทอมค่ะ เรามาจับคู่กันนะคะ ประโยคในข้อที่หนึ่งนะคะ I'm Kelly. ฉันชื่อ Kelly เพราะฉะนั้นจะต้องนะคะจับคู่กับข้อ E ค่ะ E คือ my name is Kelly. My name is Kelly. ชื่อของฉันคือ Kelly นะคะสองประโยคนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ มีความหมายคือ ชื่อของฉัน Kelly นะคะ นักเรียนสามารถโยงเส้นได้นะคะ ประโยคที่สองค่ะ ประโยคข้อที่สองนะคะ This is my friend. This is my friend นักเรียนคิดว่าตรงกับข้อไหนคะ ค่ะ ตรงกับข้อ F นะคะ นี่คือเพื่อนของฉันนะคะ His name is Tom. His name is Tom นะคะ ชื่อของเขาคือชื่อทอมนั่นเองค่ะ และประโยคในข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่า This is my teacher. This is my teacher. นี่คือครูของ my ของฉัน จับคู่กับข้อไหนคะ จับคู่กับข้อ D ค่ะ Her name is Miss Smith. Her name is Miss Smith. ชื่อของเธอคือสมิธ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ เขาบอกว่า we are brothers we are brothers พวกเราเป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นพี่ชายน้องชายกันนะคะ จับคู่กับข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ จับคู่กับข้อ C นะคะ Our names are Frank and Tom. Our คือพวกเรา name ชื่อ ชื่อของพวกเราคือ Frank แล้วก็ Tom นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ประโยคในข้อที่ห้า They are sisters. They are sisters. พวกเขาเป็นพี่สาวน้องสาวนะคะ จับคู่กับข้อ ข้อ A ค่ะ ข้อ A บอกว่า Their names are Anna and Maria. Their name ชื่อของพวกเขาคือ Anna และก็ Maria นะคะ สังเกตชื่อนะคะ Anna กับ Maria จะเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะเป็น sister ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคที่หกค่ะ Your friends. You are friends ค่ะ จับคู่กับข้อ B boy นะคะ Your names are John and Helen. ชื่อของพวกคุณก็คือ John แล้วก็ Helen ค่ะ ค่ะ เรามาดูกิจกรรมในข้อต่อไปกันเลยนะคะ เรามาทำกิจกรรมในข้อที่สี่กันต่อนะคะ กิจกรรมข้อที่สี่เขาให้นักเรียน look, read and circle. Look ให้ดู read ให้อ่าน แล้วก็ circle ให้วงกลมนะคะ นักเรียนนะคะ ดูภาพนะคะ ทั้งหมดจะมีภาพอยู่หกภาพนะคะ เรามาดูภาพที่หนึ่งกันค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า I'm extra and that's คำตอบระหว่าง my ของฉัน กับ it ของมันนะคะ Spaceship แปลว่า ยานอวกาศนะคะ ฉันคือ extra และนั่นคือ ยานอวกาศของ my ของฉัน หรือยานอวกาศของมัน ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ ยานอวกาศของฉันนะคะ my spaceships นะคะ เรามาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองเขาบอกว่า Tom and Cindy are in ระหว่าง their cars กับ your cars Class แปลว่าห้องเรียนนะคะ ทอมและซินดี้อยู่ใน คลาสห้องเรียนของ their ของพวกเขา หรือห้องเรียนของพวกคุณคะ ค่ะ คำตอบคือห้องเรียนของพวกเขานะคะ เพราะว่ามีสองคนค่ะ ทอมกับซินดี้นะคะ นักเรียนมาลองทำในข้อที่สามนะคะ ภาพที่สามกันค่ะ ภาพที่สามนะคะ เขาบอกว่า That's Lynn and ระหว่างคำตอบ his ของเขา her ของเธอ mother คือแม่ That's Lynn นั่นคือลิน และแม่ใช่ไหมคะ ของใครคะ ระหว่าง his mother หรือว่า her mother ลินเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ลินเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ her นะคะ her mother ค่ะ แม่ของเธอนะคะ ลินเป็นผู้หญิงต้องใช้ her นะคะ ต่อมาภาพที่สี่ค่ะ ภาพที่สี่ค่ะ That's Oscar and ระหว่างคำตอบ his หรือ her grandfather grandfather คือคุณปู่นะคะ นั่นคือออสการ์ แล้วก็นั่นคือ grandfather คุณปู่ของ his หรือคุณปู่ของ her ออสการ์เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายใช้คำว่า his ค่ะ นั่นคือนะคะ ออสการ์และ his grandfather ค่ะ แล้วก็เป็นคุณปู่ของเขานะคะ ผู้ชายจะใช้ his นะคะ ผู้หญิงใช้ her ค่ะ ต่อมาภาพที่ห้าค่ะ ภาพที่ห้านะคะ เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงสอง เด็กสองคนนะคะ เขาชี้ไปที่ extra นะคะ เขาบอกว่า this is extra นี่คือ extra He is ระหว่างคำตอบ our friend หรือ your friend friend แปลว่าเพื่อน เขาเป็นเพื่อนของ our แปลว่าพวกเรา หรือเพื่อนของ your ก็คือพวกคุณ นักเรียนคิดว่าคำตอบต้องใช้คำว่าอะไรคะ Our ค่ะ ใช้คำว่า our คือพวกเรา เพราะว่าตอนนี้นะคะ เขามีกันสองคน แล้วเขากำลังพูดถึง extra นะคะ ใช้คำว่า our friend ค่ะ เพื่อนของพวกเรานะคะ our friend ภาพที่หกค่ะ ภาพที่หกนะคะ เขาบอกว่า Is this our teacher? นักเรียนสังเกตประโยคนี้นะคะ มีเครื่องหมายคำถาม แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ เขาถามว่า Is this our teacher? Teacher แปลว่าคุณครู our แปลว่าของพวกเรานะคะ บอกว่านี่คือคุณครูของพวกเราใช่ไหม นะคะ เด็กๆถาม นี่คือคุณครูของพวกเราใช่ไหม What's What's แปลว่าอะไรนะคะ ระหว่าง its กับ her name name แปลว่าชื่อ ชื่อของ it ของมัน หรือชื่อของ her ของเธอ คืออะไร เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ ต้องตอบว่า her ค่ะ เพราะว่าคุณครูใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงแทน her ค่ะ ค่ะ นักเรียนหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ เรื่องของการใช้คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ คำและประโยคนะคะ ในการใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ See you again next time.